นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 247 เมือง C และหนวดสีเลือดปรากฏตัวอีกครั้ง โอ้น้องแมลงสาบ เบื่อเล่นระเบิดแล้วหันมาเล่นรื้อถอนอย่างนั้นเหรอ ในขณะที่มองไปยังห้างสรรพสินค้าที่พังทลายลงจนไม่เหลือรูปแบบเดิมแห่งนั้น ใบหน้าของตัวลั่วก็แสดงสีหน้าเจ็บปวดใจออกมา หลังจากนั้นก็กัดฟันแล้วหันไปพูดกับควางซางว่า จบแล้ว ที่พักที่เพิ่งจะหาเจอหมดสิ้นแล้ว แต่เสียดายขนมเหล่านั้นน่ะ เขาเพิ่งจะหยิบขนมใส่กระเป๋าไปได้เพียงนิดเดียวก็ถูกควางซางดึงดูดความสนใจด้วยความเคลื่อนไหวที่ดังสนั่นหวั่นไหวของควางซางให้เข้ามา ส่วนขนมส่วนใหญ่เหล่านั้น ต่างก็ถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังเหล่านั้นไปแล้ว หมดสิ้นซึ่งความหวัง ฉันเองก็ไม่รู้ว่าของสิ่งนี้มันจะมีพลานุภาพร้ายแรงขนาดนั้น ในใจของควางซางในตอนนี้เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แม้กระทั่งมือขวาที่ถือเคียวทลายวิญญาณอยู่ในมือก็ยังแข็งทื่อไม่กล้าขยับแต่อย่างใด เพราะกลัวว่าถ้าไม่ระวังจะสร้างผลลัพธ์ที่น่ากลัวขึ้นมาอีก ฉันว่านายก็เป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะ ศักยภาพของฉันเพิ่มขึ้นทีละน้อยด้วยความยากลำบาก นายเล่นเอาของแบบนี้ออกมาใช้ นายอยากจะให้ฉันตายเลยใช่ไหม ตัวลั่วชำเลืองมองไปทางเคียวทลายวิญญาณในมือของฮวางซางแวบหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่า พลังการทำลายล้างของเจ้าสิ่งนี้ ก็มากกว่ามือกระดูกของฉันด้วย นายน่าจะคิดหาทางจัดการกับมันก่อนจะดีที่สุดไม่อย่างนั้นมันจะเป็นอันตรายมากทีเดียว ควางซางพยักหน้าจากนั้นก็ถามระบบขึ้นในใจว่า ระบบ พลานุภาพของเคียวด้ามนี้มีวิธีการควบคุมบ้างไหม
เหมือนกับมือกระดูกของตัวลัว ดาบนักษัตรของโฮสเพิ่งจะสร้างเสร็จ จำเป็นต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ฝึกฝน เมื่อสัมพันธ์ลึกซึ้งก็จะควบคุมมันได้เอง วิธีการเรียนรู้ฝึกฝนนั้นง่ายมาก ดาบนักษัตรสามารถผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายได้ สื่อสารผ่านจิต ดังนั้น ตอนนี้โฮสน่าจะลองเก็บเคียวด้ามนี้กลับเข้ามาภายในร่างกายดูนะ
ของใหญ่ขนาดนี้จะเอาเข้าไปในร่างกายได้ยังไง เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ ฮวางซางก็ชะงักงันไปทันที แต่ทว่าความคิดนี้ก็ได้ปรากฏขึ้นมา เขานำเคียวทลายวิญญาณด้ามนี้มาย่อส่วนลงอย่างรวดเร็ว สุดท้ายก็กลายเป็นลำแสงแทรกซึมเข้าไปในฝ่ามือของเขามาลายหายไป เหลือเพียงแค่รอยประทับรูปเคียวด้ามดำเล็กๆบนฝ่ามือของเขาเท่านั้น โอ้โคตรเจ๋ง นายกำลังเปลี่ยนเป็นเทพเหรอเนี่ย เมื่อเห็นเคียวด้ามยาวกว่า2 เมตรมาลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย ตัวลั่วที่อยู่ด้านข้างก็แสดงอาการตื่นตกใจขึ้นมาในทันที แต่ฮวางซางกลับไม่ได้อธิบายให้แก่ตัวลั่วฟังแต่อย่างใด เพียงแค่มองไปทางรอยประทับเคียวสีดำบนฝ่ามือของตัวเองด้วยความเหม่อลอยเท่านั้น เพราะตอนนี้เคียวทลายวิญญาณที่หายเข้าไปในฝ่ามือของเขา ได้ไปปรากฏอยู่ในร่างกายของเขาจริงๆ อีกทั้งสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ มันได้ไปปรากฏอยู่ที่ใจกลางของภาพไท่จีหยินหยางภายในร่างกายของเขาพอดี ไม่เพียงแค่นี้ หลังจากที่ปรากฏอยู่ในภาพไท่จีหยินหยางแล้ว เคียวทลายวิญญาณด้ามนั้นก็เริ่มป้อนพลังความชุ่มชื้นเข้ามาในภาพไท่จีหยินหยางที่เกือบจะพังทลายลงภายในร่างกายของฮวางซาง ภายใต้ความชุ่มชื้นของพลังจากเคียวทลายวิญญาณนั้น ภาพไท่จีหยินหยางที่มัวหมองใกล้จะพังทลายลงนั้นก็ค่อยๆกลับมาคงที่ อีกทั้งพลังชีวิตก็เริ่มกลับมาไหลเวียนและมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ช่วยบำรุงและเติมเต็มร่างกายที่ใกล้จะเหี่ยวแห้งของฮวางซางที่เกิดขึ้นจากพลังและพลังชีวิตได้ถูกใช้ไปเป็นจำนวนมาก พลังเริ่มฟื้นฟูแล้วเหรอ เมื่อสัมผัสได้ว่าความอ่อนล้าภายในร่างกายที่ยากจะพรรณนาออกมาได้นั้น เริ่มมลายหายไปอย่างรวดเร็ว ในใจของฮวางซางก็รู้สึกดีใจขึ้นมาในทันที
ในตอนที่หล่อหลอมดาบนักษัตรนั้น มันได้ดูดเอาพลังและเลือดทั้งหมดของผู้หล่อหลอมออกไป เพื่อให้พลังของดาบนักษัตรแข็งแกร่งมากขึ้น และสอง ก็เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างผู้หล่อหลอมกับวัตถุนั้นมากยิ่งขึ้น หลังจากที่หล่อหลอมเสร็จสิ้นแล้ว ดาบนักษัตรก็จะป้อนพลังให้แก่ผู้หล่อหลอม ถึงแม้ว่าพลังจะยังคงดูเหมือนสูญเสียไปมากมายอยู่ก็ตาม แต่กลับไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายแต่อย่างใด ในเวลาเดียวกัน พลังที่ดาบนักษัตรป้อนกลับมานั้น ก็ยังบริสุทธิ์กว่าเดิมด้วย ซึ่งเพิ่มมากกว่าเมื่อก่อนอย่างน้อย3 เท่าทีเดียว ดังนั้นพูดได้ว่า ดาบนักษัตรก็คือของที่ผู้บำเพ็ญต้องการมากที่สุด ไม่เพียงแค่เพราะว่าดาบนักษัตรช่วยให้ผู้บำเพ็ญเกิดการเปลี่ยนแปลงที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น แต่เป็นเพราะว่าดาบนักษัตร สามารถใช้เป็นตัวสื่อกลางได้อีกด้วย พลังของผู้บำเพ็ญ จะถูกกลั่นกรองอยู่เรื่อยๆ ยิ่งพลังถูกกลั่นกรองมากขึ้นเท่าไร พลานุภาพในด้านการต่อสู้ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ในเวลาเดียวกัน สภาวะคอขวดก็จะยิ่งแปรเปลี่ยนเป็นง่ายขึ้นเรื่อยๆ
ยังมีข้อดีนี้ด้วยเหรอเนี่ย เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ ในใจของฮวางซางก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจไม่น้อย หลังจากนั้นก็ยิ้มแล้วพูดกับตัวลัวว่า ของสิ่งนี้เป็นอาวุธที่ฉันหล่อหลอมขึ้นมา แค่ได้เก็บเข้าไปในร่างกายแล้ว ไม่น่าจะเกิดความผิดพลาดและได้รับบาดเจ็บหรอก เมื่อพูดถึงตรงนี้ฮวางซางก็มองซ้ายมองขวา ก่อนพูดขึ้นว่า เอาละ ที่นี่ยังมีอีกหลายที่ที่สามารถพักผ่อนได้ เรารีบไปพักผ่อนกันสักหน่อยเถอะ เช้าวันรุ่งขึ้นจะได้เดินทางกันต่อ ถึงแม้ว่าพลังของฮวางซางในตอนนี้จะฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงอ่อนแออยู่มากทีเดียว ดังนั้นจึงต้องฟื้นฟูกลับมาให้ได้อย่างรวดเร็วผ่านการพักผ่อนนี้ ก็น่าจะเป็นแบบนั้น ในขณะที่มองไปยังท่าทางที่อ่อนแอ และรอยย่นที่ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าที่ซีดเผือดราวกับดอกเหลา ตัวลัวเองก็รู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาในการเดินทาง จึงได้พยักหน้า และตามฮวางซางไปหาร้านเล็กๆที่ยังไม่ได้พังทลายลงมาอีกร้านหนึ่งเพื่อการพักผ่อน ในตอนที่ฮวางซางและตัวลั่วกำลังพักผ่อนอยู่นั้น การเปลี่ยนแปลงของฟ้าดินนี้ก็ยังดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแค่วัดต้าเจียบนเขาอู่หลงที่พวกเขาได้พบเจอก่อนหน้านั้นแล้วเท่านั้น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งอื่นอีกมากมายก็เริ่มถือกำเนิดของล้ำค่าสวรรค์ที่มีค่าขึ้นมาแล้ว จนกระทั่งดูดความละโมบและความอยากจะได้ของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนเข้ามา เมืองสี่วัดไคฟุ วัดไคฟุเป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในมณฑลหูหนานมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาหลายพันปี แม้กระทั่งสมาคมชาวพุทธที่สร้างขึ้นในวัดของมณฑลหูหนานและเมืองซี ยังจัดตั้งให้เป็นสถานที่ที่สูงส่งอีกแห่งหนึ่งเช่นกัน สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมีพลังบางอย่างในความมืดมิดคอยปกป้อง หรือเป็นเพราะความบังเอิญ วัดโบราณที่มีอายุกว่า 1,000 ปีแห่งนี้ รอดพ้นมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาได้ อีกทั้งยังไม่ได้รับความเสียหายมากมายแต่อย่างใดด้วย นอกเหนือจากนี้ บริเวณโดยรอบของวัดแห่งนี้ก็ไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์และซอมบี้แต่อย่างใดด้วย ราวกับว่าเป็นส่วนที่สะอาดแห่งหนึ่งท่ามกลางวันสิ้นโลกไปยังไงอย่างนั้น แต่ในตอนนั้นเอง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวก็ดังออกมาจากวัดไคฟุอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นเงาร่างหนึ่งก็ถูกโยนออกมาจนล้มลงไปกองกับพื้นอย่างหนักหน่วง สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ หลังจากที่ล้มลงไปกองกับพื้นแล้วก็ได้เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นราวกับมีโลหะกระแทกลงไปบนพื้นยังไงอย่างนั้น จนกระทั่งเกิดเป็นหลุมใหญ่ เศษหินแตกกระจัดกระจายอยู่บนพื้นดิน เฮ้ย ถึงแม้ว่าจะล้มลงไปบนพื้นอย่างหนักหน่วงก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าคนผู้นั้นจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เพียงแต่เมื่อยืนขึ้นมาเขาก็ถ่มน้ำลายออกมา จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยใบหน้าไม่สบอารมณ์ว่า ได้รับใบโพธิ์ไปชิ้นหนึ่งแล้วนี่ ทำไมถึงยังได้โกรธขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่หน้าพระพุทธเจ้าฉันเอาทั้งต้นไปแล้ว ดูเหมือนคนผู้นี้จะมีอายุราว 6-7 ขวบเท่านั้น ท่าทางอ่อนเยาว์สวมใส่ชุดกีฬาธรรมดาทั่วไป พร้อมกับแบกกระเป๋าเป้ใบหนึ่งไว้บนหลัง ดูไปแล้วก็เหมือนกับนักเรียนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งเท่านั้น เพียงแต่เมื่อเห็นหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นบนพื้นดิน ศักยภาพของคนคนนี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แต่ทว่า เมื่อสิ้นเสียงของเด็กน้อยคนนี้ ประตูของวัดไคฟุก็เปิดออกอย่างฉับพลัน หลังจากนั้น กิ่งไม้ที่มีลำแสงเปล่งประกายออกมาก้านหนึ่งก็พุ่งตรงออกมาหาร่างกายของเด็กน้อยคนนี้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็โจมตีใส่เขาจนลอยละลิ้วออกไปหลายสิบเมตรท่ามกลางเสียงกระแทกของโลหะอย่างรุนแรงจนล้มลงไปกับพื้นอย่างหนักหน่วง เฮ้ยพอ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  นายมันเฮงซวยฉันไม่ยั่วนายแล้วก็ได้พอ สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ ต่อให้ถูกโจมตีขนาดนี้ เด็กน้อยคนนี้กลับดูเหมือนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด มีเพียงแต่เส้นผมของเขาที่ร่วงหล่นลงไปบนพื้นอย่างน่าประหลาด จนเผยให้เห็นหัวโล้นของเขาเท่านั้น หลังจากนั้น เด็กน้อยคนนั้นก็ลูบหน้าอกที่ถูกกระแทกไปพลางกัดฟันเก็บผมปลอมที่อยู่บนพื้นขึ้นมาไปพลาง แล้วใส่กลับไปบนหัว หลังจากโจมตีเด็กน้อยจนลอยออกไปแล้ว กิ่งไม้สีทองก้านนั้นก็ถอยกลับไปอย่างช้าๆ และในเวลาเดียวกัน ประตูใหญ่ของวัดไคฟุก็ปิดลงอีกครั้ง ราวกับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเป็นเพียงแค่ความฝันยังไงอย่างนั้น เฮ้ย เอาละผู้อาวุโส ในเมื่อได้ใบโพไปแล้ว แล้วจะไปที่ไหนต่อ หลังจากที่ลูบไปบนหน้าอกของตัวเองแล้ว เด็กน้อยคนนั้นก็ถามขึ้นมาอย่างฉับพลันราวกับว่ากำลังคุยกับใครบางคนอยู่ยังไงอย่างนั้น เขาโชเอียปะ รู้แล้วรู้แล้ว งั้นก็ไป วางใจเหอะ ใครจะกล้าแย่งฉัน ฉันจะจัดการมันแน่ วินาทีต่อจากนั้น เด็กน้อยคนนั้นก็แสดงท่าทางเหมือนกับกำลังตอบตกลงอะไรบางอย่าง เขาพยักหน้า หลังจากนั้นก็กลับมาเบะปากแล้วพูดว่า ที่พูดเพราะๆแบบนี้ก็เพื่อให้ฉันไปแย่งของนั้นมา รู้แล้วรู้แล้วศีลห้าฉันเคารพอยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นเราได้ทำข้อตกลงกันไว้ ถ้าฉันหาเธอเจอฉันจะสึก เฮ้ย นายคิดว่าฉันอยากได้โอกาสนี้ไหม นายเคยเห็นใครฝึกฝนวิชากังฟูแล้วผมร่วงบ้างไหมอะ ไซตามะ นั่นมันการ์ตูน อีกอย่างฉันก็หล่อกว่าเขาด้วย หุบปาก ฉันไม่อยากพูดกับตาเฒ่าหัวล้านอย่างนายละ มีหน้าล่ะ ลัทธิเต๋าถึงได้ครองอันดับหนึ่งมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยโบราณแต่พวกนายกลับครองอันดับสองมานับหมื่นปี ตาเฒ่าหัวล้านโคตรจะปากร้ายเฮ้ยออกไปเลยนะ ฉันหัวล้านก็เพราะว่านายไม่ใช่หรือไง ดูเหมือนในขณะที่เด็กน้อยกำลังโต้เถียงอยู่กับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นอยู่นั้น เขาก็ได้ตะโกนออกไปด้วยความโกรธเคืองตลอดเวลา ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่สบอารมณ์อย่างถึงที่สุด แต่ทว่า ในขณะที่เด็กน้อยกำลังตะโกนออกมาด้วยความโกรธเคืองอย่างรุนแรงและอย่างต่อเนื่องอยู่นั้น ภัยอันตรายบางอย่างกลับคืบคลานเข้ามาใกล้ ในชั่วพริบตาเดียว ท่อระบายน้ำที่อยู่บนพื้นข้างกายของเด็กน้อยก็เปิดออกมาอย่างฉับพลัน เจ้าหนวดที่ส่งกลิ่นเน่าเหม็นอย่างรุนแรงก็กระจายออกมา ภายในหนวดนั้นเต็มไปด้วยเศษซากของกระดูกนับไม่ถ้วนราวกับใช้เลือดก่อร่างสร้างตัวเองขึ้นมา แต่กลับเหนียวหนืดยิ่งกว่าตัวหนึ่ง ได้พุ่งขึ้นมาจากท่อระบายน้ำนั้นอย่างฉับพลัน จากนั้นก็พุ่งใส่เด็กน้อยคนนั้นอย่างโหดเหี้ยมด้วยความเร็วทันที หายตัวตามใจนึก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเจ้าหนวดที่พุ่งเข้ามา เจ้าเด็กน้อยที่กำลังโกรธเดือดดาลกลับกระตุกยิ้มมุมปากราวกับว่าได้สัมผัสรับรู้นานแล้ว จากนั้นก็ตะโกนออกไปสุดเสียงก่อนที่ร่างกายเขาจะกลายเป็นเงาสีทองมลายหายไปจากที่เดิม แล้วไปปรากฏอีกด้านหนึ่งที่ไกลออกไปหลายเมตร วินาทีต่อจากนั้น สถานที่ที่เด็กน้อยได้ถูกเจ้าหนวดนี้โจมตีนั้นก็เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ขึ้นท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังกังวาน เฮ้ยตัวเองเข้าวัดไม่ได้ก็เฝ้าฉันอยู่ด้านนอกมาตลอดเลยใช่ไหมล่ะ ทำไมฉันจะไม่เห็นนายเล่า ในขณะที่มองไปยังเจ้าหนวดสีเลือดอันน่ากลัวแปลกประหลาดและมีจำนวนนับไม่ถ้วนนั้น เด็กน้อยกลับไม่ได้แสดงออกถึงความหวาดกลัวแต่อย่างใด เขากลับกระตุกยิ้มมุมปากแล้วพูดว่า มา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  แสดงฝีมือของแกให้ฉันเห็นหน่อยเร็ว ตาประทับคิงคอง เมื่อสิ้นสุดเสียงเด็กน้อยก็ตะโกนออกไปผสานมือทั้งสองไว้ด้วยกัน ลำแสงสีทองแสงหนึ่งก็ยิงออกไปจากมือนั้นปกคลุมไปทั่วทั้งเจ้าหนวดสีเลือดตัวนั้น จนกลายเป็นตราประทับตัวอักษรสวัสดิกะกดทับเจ้าหนวดสีเลือดตัวนั้นลงไปบนดิน ไม่ว่าจะดิ้นรนอย่างไรก็ไม่สามารถสลัดจนหลุดพ้นได้ ก็แค่เนี้ย เมื่อเห็นหนวดตัวนี้ถูกกดทับไว้ เด็กน้อยก็แสดงสีหน้าเหยียดหยามออกมา ฉันก็คิดว่า แต่ทว่ายังไม่ทันรอให้เด็กน้อยพูดจบแต่อย่างใด พื้นดินใต้เท้าของเขาก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง หลังจากนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง พื้นดินบริเวณโดยรอบของเด็กน้อยก็เริ่มระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจ้าหนวดสีเลือดกว่า 20 เส้นก็เริ่มทะลุออกมาจากพื้นดินในชั่วพริบตาเดียว หลังจากที่ทะลุขึ้นมาจากพื้นดินแล้ว เจ้าหนวดสีเลือดเหล่านั้นก็ค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นและกลายเป็นงูใหญ่สีเลือดกว่า 20 ตัว จากนั้นก็จ้องเขม็งมาทางเด็กน้อยคนนั้นอย่างท้าทาย ฉันเพียงแค่ผ่านมาเท่านั้น ไม่รบกวนแล้ว เมื่อต้องเผชิญหน้ากับงูใหญ่สีเลือดกว่า 20 ตัว รอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้าของเด็กน้อยก็แข็งทื่อขึ้นมาอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นก็ยิ้มแห้งๆออกมา แต่ทว่างูใหญ่สีเลือดเหล่านั้นกลับไม่ได้สนใจคำพูดของเด็กน้อยแต่อย่างใด วินาทีต่อจากนั้น มันก็ทยอยแหวกอากาศออกมา พุ่งตรงเข้ามาหาเด็กน้อยคนนั้นอย่างรวดเร็ว หายตัวตามใจนึก ห่างไกลพันลี้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับงูใหญ่สีเลือดที่พุ่งเข้ามากว่า 20 ตัว และแทบจะล็อกทางหนีทีไล่กลางอากาศนั้น ใบหน้าของเด็กน้อยก็ซีดเผือด จากนั้นก็กัดปลายลิ้นพ่นเลือดสดออกมา ก่อนจะตะโกนออกไปสุดเสียง วินาทีต่อจากนั้น เลือดสดก็เกิดการแผดเผาอย่างรุนแรง ปกคลุมเด็กน้อยคนนั้นไว้ หลังจากนั้น เด็กน้อยคนนั้นก็หายออกจากวงล้อมนี้ไป และไปปรากฏตัวนอกขอบเขตที่ห่างออกไป 20-30 เมตร และในเวลาเดียวกัน งูใหญ่สีเลือดกว่า 20 ตัวนั้นก็โจมตีใส่พื้นดินอย่างโหดเหี้ยม จนพื้นดินบริเวณนั้นเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ และหลังจากที่พบว่าไม่ได้โจมตีถูกศัตรู มันก็ตั้งตระหง่านขึ้นมาใหม่ พุ่งโจมตีใส่เด็กน้อยคนนั้นอีกครั้ง เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยตายแน่ตายแน่เฮ้ย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับงูใหญ่สีเลือดกว่า 20 ตัวพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ใบหน้าที่ซีดเผือดของเด็กน้อยก็ยิ่งซีดเผือดมากเข้าไปอีก เขากัดฟันกรอด แล้วหนีเอาชีวิตรอดอย่างบ้าคลั่งออกจากเมืองซีด้วยความเร็วอันน่าทึ่ง ท่ามกลางวงแหวนสีทองแสงนี้ ไม่นาน เสียงระเบิดอย่างรุนแรงและเสียงกรีดร้องนั้นก็เริ่มดังสะท้อนออกมาจากเมืองซี